ครัวโคตรอร่อย อร่อยโคตรๆค่ะ
สังเกตนะครับถ้าหมูและก็กระเทียมนะครับเริ่มที่จะออกเป็นสีเหลืองอมส้มแก่อย่างนี้นะครับแสดงว่าได้ที่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นจากกระทะนะครับเราจะเร่งไฟนะครับให้เป็นไฟร้อนอย่างรวดเร็วนะครับ ทางนี้เพื่อให้ หมูมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ และก็ จะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ อย่าลืมนะครับในขั้นตอนสุดท้ายเราจะเร่งความร้อนนะครับให้มันเป็นไฟร้อน อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับถ้าสีมันได้ที่เมื่อไหร่เราก็ขึ้นทันทีนะครับ วิธีการทอดและเคล็ดลับอย่างนี้นะครับเป็นการทอด ที่ทำให้หมูมีสีสวยนะครับน่ารับประทาน และก็ไม่อมน้ำมันนะครับ